สวัสดีครับ ที เอฟ ธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับเช้าวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เปิดหัวคลิปโดยการลงมาแปลงหญ้าเลยนะครับวันนี้ ขับผ่านมาเลยนะครับด้วยความฟ้าว แปลงหญ้าที่เราตัดอยู่นะครับนี่ ยังคงดำเนินไปเรื่อยๆนะครับก็ตอนนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็เริ่มหนาวแล้วลมหนาวก็เริ่มมาแล้วหมอกจัดนะครับ แดดออกก็พอดีหมอกก็ ก็เรียกว่าอะไรนะน้ำหมอกก็จะระเหยไป แดดออกก็ ถ้าตัด ถ้าตัดสายก็ร้อนนะครับ ก็รีบมาตัดแต่เช้านะครับแต่ว่าพอดีมันเป็นอากาศหมอกนะครับ แดดจะออกเร็ว รถตัดหญ้าของเราจอดไว้นี่นะครับ รถตัดหญ้าของเราซื้อมือสองมานะครับผมซื้อมือสองมา ไปซื้ออยู่แถวกำแพงเพชรพิษณุโลกเอ้ยอ่าอะไรนะ อุตรดิตถ์ แถวๆนี้นะครับ เขื่อนเขื่อนแม่กกนะครับโอ้เขื่อนแม่วงนะครับเขื่อนแม่วงอยู่แถวติดติดเขื่อนแม่วงนะครับอันนี้เครื่องม้วนนะครับเครื่องม้วนแท็กพังยังซ่อมไม่ได้นะครับยังซ่อมไม่ได้ ก็เดี๋ยวรอตัดนะครับนี่รอตัดก็เดินผมเดินมาดูแปลง หญ้านะครับว่าจะตัดได้ไหมเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าน้ำหมอกเยอะ เครื่องตัดหญ้าจะตัดไม่ค่อยได้นะครับเป็นเมื่อวานนี้ที่เครื่องสะดุด ไปในคลิปนี่คือใบมีดมีปัญหานะครับมีปัญหาเพราะว่าดินมันเป็นดินอ่า มันมี กองไส้เดือนแล้วก็ เวลาเราตัดมันจะไปโดนใบมีดแล้วก็มันเข้าไปอันหู้ใบมีดนะครับเหตุให้ใบมีดสะดุดนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำหมอก ระเหยนิดนึงก่อนนะครับ ก็ข้างๆแปลงกันก็แปลงนี้ยังไม่ได้ลงนะครับแปลงนี้ตัดได้แค่ครึ่งแปลงนะครับเนี่ย สองไร่นู้นนะครับ ไม่มีเวลาลงไปตัดนะครับว่าจะเคลียร์แปลงฝั่งข้างบนให้เสร็จก่อนเพราะว่ามันจะบ่ได้ยากนะครับ จะบ่ได้ยาก รถ ม้วนฟางก็รอ service นะครับซ่อม นี่ก็บรรยากาศ เดี๋ยวเริ่มหน้าที่ตัดดูก่อนนะครับว่าจะตัดได้หรือยังนะครับ ครับนี่ก็แถวที่ห้าแล้วนะครับ วันนี้จะตัดห้าแถวนะครับแล้วก็ ดูปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ตัดนี่คือ อ่า เราต้องตัดให้จากที่เท่าที่สังเกตนะครับเราต้องตัดให้มันย้อน ย้อนย้อนย้อนตอของหญ้านะครับย้อนตอของหญ้านะหมายถึงว่า ให้มันย้อนตอ เพราะว่า ถ้าเราตัดรูปไปกับตอหญ้าเนี่ยมันมันจะเป็นปัญหาติดใบมีดนะครับตัดบ่ขาดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีนะ ที่ตัดไปแล้วเห็นบ่ครับมันบ่เรียบเนาะมันบ่เรียบ คือใบใบมีด มันตัดยากนะครับอันนี้ต้องได้วนนะครับวนวนรอบนี้รอบที่ห้าเพิ่งเพิ่งเพิ่งหาสาเหตุเจอนะครับ อันนี้ปกติตัดเกียร์สองนะครับตัดเกียร์สองได้นะถ้าถ้า อะไรนะถ้าอ่าเข้าที่เข้าทางแล้วแต่ว่าอันนี้ตัดเกียร์หนึ่งเพราะว่าถ่ายคลิปนะครับเนี่ย ตัดห้าแถวนะครับวันนี้ หญ้ามันเริ่มบางนะครับ เขาเรียกว่าตัด ย้อน ย้อนแนวของหญ้านะครับย้อนย้อนแนวของหญ้า ประมาณนี้นะผมไม่รู้ว่าหญ้า หญ้ามันโน้มไปฝั่งเขาเรียกว่าอะไรนะ หญ้ามันจะโน้มไป ฝั่งทางตะวันตกดินนะครับ ตะวันตกดินฝั่งไหนหญ้ามันจะโน้มไปฝั่งนั้นแหละครับเราก็ตัด ตัดย้อนกลับมานะครับ เพื่อไม่ให้ใบมีดมีปัญหาเพราะว่าเมื่อวานนี้ จากการที่ตัดนึกว่ามันเป็นที่น้ำหมอกนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าอันนี้ก็ตัดย้อนนะครับเนี่ย ตัดมาแล้วก็ท้ายเท้าเท้านะครับ เขี่ยตัดให้มันเป็นแถวนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวห้าแถวแล้วก็ถ้าปกติเครื่องม้วนมันเดินอ่ามันขับเคลื่อนได้ก็จะ ขับเคลื่อนม้วนตามร่องเลยใช้เวลาไม่นานนะครับแต่พอดีเครื่องม้วนใช้ไม่ได้เราก็ต้องอ่า ทำการกวาดตัดขึ้นไป อ่าหาเครื่องม้วนนะครับเครื่องม้วนอยู่ตรงโน้น เดี๋ยวรอซ่อมก่อนนะครับแต่ ซ่อมไม่ได้ก็ต้องหาที่สั่งใหม่นะครับ เพราะว่าถึงฤดูการอัดฟางแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ก็เกี่ยวข้าวเดี๋ยว ภายในอาทิตย์หน้าก็เอ้ยภายในอาทิตย์นี้ก็น่าจะได้ปล่อยวัวแล้วนะครับ หญ้าที่ตัดไม่หมดก็ ก็น่าจะเอาไว้ก่อนนะครับ หรือบางทีก็อาจจะตัดทำเป็นหญ้าแห้งนะครับหญ้าแห้ง ต้องดูก่อนนะครับเพราะว่าแต่ว่าเสียดายนะครับเสียดายหญ้า เดี๋ยวเหลือไว้แล้วก็ตัดไว้ไปให้กินตรงที่ปล่อยนะครับ เสียดายหญ้านะครับเสียดายหญ้าสดนะไม่ใช่ว่าเสียดายอ่าหญ้าไม่ได้เอาทิ้งนะครับหมายถึงว่าเสียดายหญ้าสด หมายถึงว่ารอบนี้รอบนี้น่าจะตัดหญ้าสดออกให้กินสดก่อนนะครับเดี๋ยวส่วนรอบหน้าก็น่าจะทำเป็น หญ้าแห้งได้นะ ติดนะครับ ติดละ ตัดเร็วก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าเผื่อมันมีปัญหาติดโน่นติดนี่ก็ เนี่ย มีก้อนดินนะครับก้อนดิน ที่ไม่เสมอนะครับไม่เสมอเพราะว่าปล่อยวัวลงมาย่ำนะครับปล่อยวัวลงมาย่ำตอนมันเป็นตมนะครับแล้วก็พอดีมีกอง ไส้เดือนนะครับ กองไส้เดือนขึ้นนะครับก็เลยตัด มีปัญหานะครับ พอดินเข้าไปอั้นอ่าไปอุดตรงฟัน ใบตัดก็อยู่เลยจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเริ่มเข้าระบบแล้วนะครับ ปัญหาในการตัดก็พอมองออกแล้วนะครับ แล้วจะสุดแล้วนะครับเดี๋ยวพอห้าแถวแล้วก็ เดี๋ยวจะ เอาไปใส่เครื่องม้วนนะครับ ตัดเสร็จทั้งห้าแถวแล้วนะครับรถก็ได้เอามาจอดไว้แล้ว ก็ ถ้าปกติก็คือพร้อมอัดแล้วนะครับนี่ หญ้าก็จะเป็นแถวอย่างนี้นะครับนี่ เป็นแถวเป็นคู่ไปอย่างทีนะครับพร้อมอัดเลยครับทีนี้ก็เดินอัดตามร่องนี้ไปเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เครื่องอัดเราเดินไม่ได้แล้วก็ต้องขนใส่รถไปนะครับทีนี้ โอเคครับขนก่อน นี่นะครับเรียบร้อยแล้ว ตัดนะครับกะ ขนขึ้นไปเขาเรียกอะไรนะขนขึ้นไปม้วนแล้วได้สองก้อนนะครับสองก้อนหลวมๆนะครับ ไม่กล้าอัดแน่นนะครับวันนี้ เหลืออยู่อีกเชือกอีกเจ็ดมัดไม่ได้ถือเชือกลงมานะครับอีกเจ็ดมัดก็น่าจะใส่เจ็ดมัดแน่นๆเลยนะครับนี่ต่อจากนี้ไป สองสี่ หก แปดเก้าโอเคครับผมน่าจะได้อยู่ เก้าก้อนนะครับ ครับนี่ก็อัดไปได้ห้าก้อนแล้วนะครับนี่ ห้าก้อนแล้ว เหลืออยู่อีกประมาณตรงนี้ก็น่าจะได้สี่ก้อนตามที่คาดไว้นะครับหญ้าเยอะอยู่ครึ่ง อีกครึ่งแปลงเลยนะครับ จะอัดให้ไม่เกินสี่ก้อนนะครับเพราะว่าถือเชือกมาแค่สี่เส้นนะครับ ถือเชือกมาเก้าเส้นนะครับ เมื่อวานได้แปดวันนี้น่าจะได้เยอะอยู่เพราะว่าตัดเป็นห้าแถว นะครับ ก็รอนะครับเดี๋ยวรถไปใส่มาแล้วก็มาม้วนนะครับ อ่าเหตุที่ม้วนก็เพราะว่า <coughs> อ๋อขอโทษครับขนย้ายสะดวกนะครับแค่ขนย้ายสะดวกนะครับ ไม่ได้ว่ากินดีขึ้นหรือว่าอะไรยังไงนะครับแค่ขนย้ายสะดวกนะขนจากแปลงขึ้นไปนะครับ ว่าช่วงนี้ทำคนเดียวนะครับ ทำคนเดียวพี่ชายติดภารกิจ เกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยวข้าวหมายถึงว่าเกี่ยวข้าวตัวเองนะครับไปตากเขาไปกับเขาของซีนะครับ ทำต่อครับ ก็เรียบร้อยนะครับทั้งหมดได้เก้าก้อนนะครับนี่นะครับ ย้อนแสงนิด เก้าก้อนแน่นๆนะครับวันนี้ ถือว่าโอเคเลยนะครับ บรรยากาศก็ บรรยากาศแดดเริ่มออก พอดีนะครับพอดีกับ น้ำหมอกก็ระเหย ฝั่งนู้นเดี๋ยวมาตัดนะครับเดี๋ยว วันนี้ว่าจะเกี่ยวข้าวอีกตัวรอดูก่อนว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะจะได้ไอ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ จะได้ปล่อยวัวหรือเปล่านะครับโอเคครับ ครับนี่ก็ขึ้นมาตรง อ่ารางใส่หญ้าให้วัวแล้วนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเมื่อเช้านี้รีบลงไปตัดหญ้านะครับ ดูนะครับ ก็เหลือเฉพาะตอนนี้นะนี่มันจะเป็นอ่านี่นะครับ สังเกตเบื้องนะครับนี่ คือตัดมาดินมันเป็นอ่าเขาเรียกอะไรรอยเท้าวัวก็ใช่แล้วก็อ่าไส้เดือนก็ใช่นะครับ ขึ้นมาจากดินนะครับนี่ แล้วก็จะได้ทำความสะอาดก่อนนะครับ ก็ฤดูเกี่ยวข้าวนะครับตอนนี้ ทำความสะอาดก่อนนะครับนี่ นี่นะครับหนึ่งวันก็กินหมดนะครับกินหมดเลย ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าหญ้ามันไม่แก่นะครับหญ้าไม่แก่แล้วก็ตอไม่ดำนะครับน้ำไม่ท่วม ถึงท่วมก็มันไม่ได้ท่วมนะครับแปลงนี้มันระบายได้มันไปท่วมตรงข้างล่างนะครับตอเลยไม่ดำนะ นี่นะครับเดี๋ยวทำความสะอาด ก่อนนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาลงมาทั้งหมดเก้าก้อนแล้วนะครับนี่ แล้วก็จะเอาเชือกเก็บไว้ใช้พรุ่งนี้ต่อนะครับ เก้าก้อนแล้วก็ จะรอไปปล่อยวัวออกมานะครับ ให้เอาเชือกออกเสร็จก่อน เดี๋ยวเรารอดู ตอนปล่อยวัวมานะครับทีนี้สังเกตการเหมือนเดิมนะครับว่าจะยังโอเคไหม พอหญ้าก็ได้อีกหลายวันอยู่นะครับอยู่ในแปลงอะ ดึงเชือกต่อครับครับปล่อยวัวออกมาแล้วนะครับ ชุดแรกมาถึงแล้ว ชุดสองชุดสามตามมาอีกนะ มีวัวเหมือนจะคลอดอยู่หนึ่งตัวนะครับวันนี้ ดูก่อนนะครับว่าแม่ไหนนู่นนะครับแม่ ตัวนู่นครับ แม่นี้นะครับ ที่ทำเล็บไปนะครับเนี่ยนม ตั้งเต้าละ น่าจะ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับ ไม่ได้มีข้อมูลเอ่อเขาเรียกอะไรนะ นี่อนาคต เอฟ สอง นะครับตัวอยู่กลางนะครับไม่ได้มีข้อมูลไว้นะครับว่า คลอดวันไหนเพราะว่าเป็นปล่อยคุมฝูงนะครับ เข้าไป ดูนะ ประมาณนี้นะครับก็กิน กินได้หมดนะครับ หญ้าอ่อนพอดีนะครับ ดูลักษณะการกินนะครับ แต่ตอนแรกก็อาจจะยังไม่นิ่งนะครับอาจจะยังไม่นิ่งอาจจะเดินอยู่ ตัวที่ชนะเพื่อนก็ จะเดินวนหากินก่อนนะครับ เนี่ยอย่างตัวนี้ก็โดไม่กินตรงนี้นะครับ มีทุก ก้อนนะครับมีเอ้ยมีทุกก้อน มีหญ้า ทุกล็อกนะครับ หกช่อง สามช่องช่องละสามก้อนนะครับ นี่แม่นี่จะ คาดว่าน่าจะคลอดลูกนะครับเดี๋ยวถ้า จะแยกนะไม่แยกก็รอดูอีกทีนะครับ วัวมันเป็นสัตว์ใหญ่นะครับมันก็ ถือว่าแข็งแรงอยู่ บักผูส้นมาเบิดแล้วนะครับเนี่ย เพื่อมันมันจะเดิน เดินดูนะครับเนี่ยมาแล้ว เดินดูเพราะว่ามันเป็นจ่าฝูงนะครับมันก็จะยางเบิง ว่าหม่องใดมันแสบนะครับหญ้ามันแสบ จะเดินดูก่อนนะครับ คุมนะครับเดินคุม แต่ว่าถ้าอยู่ได้ไอ้นี่แล้วก็จะอยู่เลยนะครับทีนี้ นะ แต่ว่าประเด็นปัญหาคือวัวมันจะเข้ามันที่เข่าคางนะเนี่ย มันจะเอียงคางเขา คือมันไม่ได้เอาแบบ เอาหน้าเข้าซองเลยแต่เราก็เอาเข้าซองไม่ได้นะครับ เพราะมันชนกันเดี๋ยวหัว หรือเขาไปคัด คัดซองนะครับเอออันตรายได้นะครับเนี่ยประเด็นปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำ อ่า ทำช่องให้วัว เนี่ยก็ โดสุบไปแต่หัวนะครับบอแมนนะครับ หญ้าเหมือนกันหมดนะครับอันนี้ สังเกตหญ้านะครับหญ้า ดึงออกมาจากนี้ดู ประมาณนี้นะครับยาว ก็เดินสับกันกินอย่างนี้นะครับ คิดว่า อันอื่นอร่อยกว่าของตัวเองอยู่ตลอดนะครับ นะเห็นไหม สาดใส่กันอ่า ไม่สนใจนะครับ อ้าวจะย่างไปยังล่ะ ถือก็สาดใส่พอดีผมยืนอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เดินวนไปหากินตรง ไอ้นี่นะครับ มันเป็นงูเขาเรียกว่าอะไรนะงูกินหาง กลัวมันกลัวกันแบบกลัวเป็นวนนะครับกลัวแบบวนนะครับมันจะมีตัว ตัวที่ชนะตัวนี้ ไปกลัวตัวนี้กลัวนี้มากลัวตัวนี้แล้วก็ไปชนะตัวนี้นะครับมันวนนะครับวน อย่างแม่แดงที่เดินไปเมื่อกี้นะครับก็ไปชนะตัวที่ตัวที่ชนะตัวนี้นะครับตัวนี้ ถ้าตัวนั้นเดินมาตัวนี้ก็ จะกลัวแต่ตัวนี้ชนะตัวแดง ก็จะเดินไปหาตัวแดงก็ไล่ตัวแดงมาตัวแดงก็ไล่อีกตัวหนึ่งมาแค่นั้นวนกันเป็นงูกินหางวนอยู่นี่นะ จนกว่าจะนิ่งนะครับ เดี๋ยวก็นิ่งนะครับทีนี้เพราะว่าหญ้าเยอะนะครับหญ้าเยอะ หญ้าเยอะหญ้าเก้าก้อนวัวสิบเก้าตัวนะสิบเก้าตัว ห้าตัว หกเจ็ดตัวเจ็ดตัวนะครับวัวเล็กเจ็ดตัว วัวต่ำกว่าปีหนึ่งลงมานี่เจ็ดตัวนะ นอกนั้นสิบสองตัวก็เป็นวัวใหญ่นะ ก็พูดถึงว่าเก้าก้อนนี่สิบสองตัวได้กินก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าพอประทังอ่าพอประทังนะครับ ไม่ใช่กินจนอ้วนนะครับเพราะว่าเนี่ยดูรูปร่างวัวผมก็ไม่ได้อ้วนนะครับไม่ได้อ้วนเหมือนกับตอนที่กินเปลือกมะล้างนะอันนี้คือพอประทังนะครับ อยู่ในช่วงการพอประทัง เนี่ยหูนะครับแม่เขายาวๆหมด ที่แดงมันยานพอมาเนี่ยมาฝั่งนี้แล้วก็ มูนี่ย่านมันเนาะครับบัดที่นี่ บัดที่นี่มูดำๆบางทีนี่ อีแดงย่านเนาะครับบัดที่นี่เนี่ยอย่างงี้ตัวเจ้งตัวนี้อีแดงย่านเนาะครับเนี่ยมันก็เป็นก็เลยเป็นงูกินหางครับ มันก็เลยเป็นงูกินหางไปเรื่อยๆแม่นั่นนั่นนะ มันดันไปย่านเขาบาดทีนี่ ดันไปย่านอีแดงนะครับ ถ้ามันไม่กลัวแม่แดงกันก็ จะไม่งูกินหางอย่างนี้นะ พอมันกลัวมันก็เป็นงูกินหางนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับก่อนสวัสดีครับ